โอ้สวัสดีทุกคนด้วยเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะ วันนี้ก็คือผมจะมาสอน ลงไอเซนดูนะฮะ มาทดลองลงดีกว่าไม่สอนลง เอากัดไปลงนะฮะ คือถึงมีดีอาโวโลก็เอาไปไม่ได้อะผมไม่ได้มีเจ้าหญิงน้ำอะนะ โอเค ผมจะไปเป็นแนะนำแนวทางนะฮะ ถ้าก็ไม่ work เดี๋ยวลองเปลี่ยนเซตดู ไปลองกันเลย โอเค let's go let's go เดี๋ยวจะลงให้ดูสัก1,000วิบวกๆแล้วกันนะคะ แล้วก็ปล่อยจบแล้วก็จะ บอกว่าจะได้วิว่าเท่าไหร่ โอเคครับ เดี๋ยวมาพูดกับสโลก่อน ถ้าไม่มีคาตาคุริสามารถใช้หนวดดำได้อุ๊ย แต่แนะนำให้มีออฟนะ แล้วก็ต้องวางเยอะๆด้วย ก็ดีนะสำหรับผมอะ ตัวดีเลยแหละ กัดอะ ทำมาอย่างเท่เลยดูดิ เอาวางไม่ได้ วางไว้3ตัวอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปวางกัดเลย โอเค เดี๋ยวไอ ส่วนยูเบียจะวางเป็นอย่างสุดท้ายนะฮะ ให้ตันแล้วก็ แล้วผมไปอัพโอ้ สำหรับระวังด้วยนะสำหรับไอเซนอะอย่าอัพตันนะ ระวังไว้เลยโดนมาหลายรอบแล้ว ก็ทำอยู่เวลาออโต้ไว้เลย โอเคก็ประมาณนี้นะ <coughs> ส่วนข้างหลังก็แนะนำว่าวางหยุดเวลาไว้สักตัวหนึ่งนะ อ้าวอัพไม่ตันด้วย เราขายไอเซนก่อน โอเค แล้วทีนี้ก็ชิวๆเลยฮะ การมันตีแรงมาก ประมาณนี้ประมาณนี้ง่ายๆง่ายๆ ทีนี้ก็หยุดบัฟเลยนะฮะ แล้วก็กว่ามันจะเดินมาก็อีกนานนะ นี่คือไม่ได้มันไม่ได้อยู่เลยนะ คือตอนนี้มันซ้อนกันอยู่ คือผมย้อนไอเซนไปปุ๊บให้มันไปอยู่หน้าฐานแล้วก็กดแล้วมันก็จะออกมาพร้อมกันเลย
ตอนนี้ฆ่าตัวเองแล้วทำเพื่อคนอื่นอย่างนั้นเหรอ จุดนั้นเหมือนกับอาจารย์ยูคิมุระเลยนะ
และนี่ก็เป็นแนวทางการเล่นนะฮะ ก็ประมาณนี้แหละแนวทางการเล่นแล้วก็ ที่เหลือก็ AFK แล้วก็คลิปก็ประมาณนี้แล้วกันนะเป็นสอนเล่นนะคะไม่ได้มาลงให้ดู สอนลงแนวทางการเล่นอะไรอย่างเงี้ยวางตัวควรวางยังไงนะฮะ
ให้วางช็อกโกแลตกับลูกไก่
สำหรับใครที่มีเจ้าหญิงน้ำนะก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ก็คือ เอาไอเซนออกเอาเจ้าหญิงน้ำเข้าแล้วก็ใช้ดีอาโวโลได้นะคะก็ เซตก็ประมาณนี้นะ นี่ก็คือสำหรับคนที่ไม่มีเจ้าหญิงน้ำ ส่วนเจ้าหญิงน้ำผมก็ไม่มีเหมือนกัน ถ้ามันกลับมาก็จะไปสุ่มเลยนะคะ แล้วก็ที่ผมมาลงก็คือผมมาทำไอเทมเก็บโบลอสนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะหรอก ก็มาทำให้ดูเฉยๆ ส่วนอยากดูรีวิวตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ แต่ว่า อาจจะเป็นตัวถ้าตัวไหนไม่มีผมก็จะไปตอบกลับนะคะว่าผมไม่มีนะคะ แล้วก็อยากให้สอนลงอะไรอีกเดี๋ยวก็จะสอนนะฮะสำหรับ บางด่านก็ อย่างเช่น ด่าน ไซจินอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดู ก็เป็นด่านง่ายๆนะคะเล่นง่ายๆทำชิวๆไปเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สิ้นสุดกับความหลงใหล